สูตร ใส่น้ำส้มน้อยๆโอ้หาเรื่องดิ
สูตรไหน ใส่บักพริกสองช้อนเขาบอก <laughs>
หาเรื่องบ่ได้นอนเฮือนว่ะ
ใส่แต่บอกพริกเผาก็พอ
เออนั่นแหละมามาพริกสองช้อนตักไปเลย มึงเด้อเพิ่นสิตักใส่บักพริกใส่ให้เมียเพิ่นนั่นพี่น้องเจ้าตะเบิงเด้ออ่ะตักไปตักไป
ใส่ใส่ลงพริก
เออสอนตาได้ดีเนี่ย
โอ้ยเอาไปหมือนั่นมันด่าข่อยขี้หมูขี้หมาย
นั่นละบักพริก เพิ่นปรุงให้เมียเพิ่นนั่นละเออของ
กล้าหาย
รักนะ
แท้เนาะ
เจ้าคือกัน
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เออ
มีบ่มัน เนี่ยจะกล้าหายเจ้าคือกัน
เฮ้ย
แน่นอนเลยเนาะ
ยังนี่น้ำตาล
หมอรักษาเจ้านะ
น้ำตาลละเทเลย
เฮ้ย
ถ้าเป็นเบาหวานก็ใส่น้อยๆนะเป็น
เมียเจ้ามันเป็นจังไดเมียเจ้าคือหายเก่งเด็
อืม น้ำส้มใส่บอ
นอนนั่งอยู่ซื่อๆก็หายอยู่
น้ำส้มใส่แล้ว พริกไทย
ไทย
เขาไม่ใส่
อ๋อใส่
โอเคโอเคแซ่บแซ่บ
เทียมกับมี
ก๋วยเตี๋ยวหมูมันละ
กระเทียม
นะ
<laughs> อืมเอา
แซ่บแซ่บเลยครับมาเลย
แซ่บๆบ่เอา เป็นจะได้ซีเมืองรสชาติเพราะว่า
เดี๋ยวต้องให้
ฝากบอกพี่น้องนะครับมันแซ่บ
ต้องให้ซีมก่อน
มันปรุงบ่ ปรุงบ่
นะ
เอาบรรยากาศตอนได้อยู่บ้านนะพี่น้องเอ้ย
ยัง
เอาแต่เงื่อนละมื้อนี้
ถามมาก
เทียมสายซิ่งมากินก๋วยเตี๋ยว
ไหนมันถามมา
เอ่อยิ้มให้กันตลอดนะ
บ้านบอก
อืมอยู่ด้วยกันตลอดนะ
ยิ้มให้กันตลอด คนไทย
เทียมสายซิ่ง
เอาอยู่บ่ครับ เอาอยู่
โอ้แซ่บ
อร่อยอะไรอย่างนี้วะ
<laughs>
ปรุงปรุงบ่ ว่าจะหาผัก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พักก็จะให้เจ้าข้างล่างนี่ว่ะ ผักอี
เยี่ยมเยี่ยม
พัก
โอ้สามมันเนาะขาดยัง
กลาพักอีหยังนี่แหละเอาเปิดเปิดเอา
โอเคโอเคแซ่บหลายขอบคุณครับ
อ้าว อ้าวโอเค <laughs>